ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เป็นเรื่องของสาส์นจากถ้ำของครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร เตือนลูกหลานอย่าปล่อยเวลาให้เสียเปล่า ให้พากันสร้างความดี มีกุศลไว้เยอะๆ อย่ามีเรื่องทุกข์เดือดร้อนอันใด ให้พากันรีบปฏิบัติ ทาน ศีล ภาวนา หาธรรมะทางสงบเย็นของใครของมัน จดหมายจากถ้ำ 26 เมษายน 2564 ปีธรรม 2565 พรรษาเดือน 6 มน 15 ค่ำ ปีไทยใหญ่ ที่ถ้ำหลวงเมืองแก๊ส ประเทศพม่า ธรรมะเมตตาจากครูบาพ่อบุญชุ่ม ญาณสังวโร ขอปลงไว้เหนือเสียงเกล้า ถึงลูกชาย ลูกหญิง ลูกศิษย์ คณะศรัทธาในธรรมทั้งหลาย ทุกคนทุกท่าน ทุกบ้านทุกเมือง ได้รับรู้ เราพระครูบาพ่อศีลธรรมบุญชุ่ม ได้มาอธิษฐานภาวนาที่ในถ้ำนี้ 3 ปี บัดนี้ครบ 2 ปีแล้ว เหลืออีก 1 ปี 3 เดือน 3 วัน เราพระครูบาพ่อ สุขกายสุขใจดี ฉันอาหารได้ปกติ เพียรปฏิบัติธรรม เรื่องภาวนาสมถะวิปัสสนา ตามมหาสติปัฏฐาน 4 ดีขึ้นมากในกรรมฐาน ปฏิบัติตามทางสายกลาง มีสติรู้ตัวทุกวันทุกคืน ได้ปฏิบัติธรรม มีสติอยู่ทุกขณะ มีใจดี เมตตา มหากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ในโลกธาตุ อนันตจักรวาล หาที่สุดมิได้ดังนี้ อันว่าเรื่องปฏิบัติภาวนาได้วิปัสสนาพิจารณาเห็นถึง รูปนาม สังขาร ไม่เที่ยงมั่น อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา รูปนาม สังขาร เป็นสิ่งไม่เที่ยงแท้ เกิดก็เพื่อรอวันตาย กินข้าวเพื่อรอวันตาย อันว่าสัพพะทั้งหลาย เกิดในโลกมีแต่เรื่องทุกข์ ทุกคนต้องพบเจอการแก่ เจ็บ ตาย เหมือนกันทุกชีวิต ในโลกนี้มีแต่ทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นที่ตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากความทุกข์ไม่มีอะไรแล้ว ในโลกนี้เป็นที่น่ากลัวยิ่งแล้ว น่าเบื่อหน่ายในเมืองคน ในโลกไม่มีอะไรเลย ที่จะเที่ยงแท้แน่นอน ให้พาการศึกษาธรรมะ หาทางสงบร่มเย็น ให้ถึงซึ่งพระนิพพาน อสังขตธาตุ ธรรมที่ไม่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่ง คือพระนิพพานเป็นธาตุที่บริสุทธิ์ที่จะนำพาเราพ้นจากความตาย อันว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงแท้ ในโลกนี้มีแต่ความทุกข์ ได้เกิด ได้ตาย เป็นไต เป็นจีน เป็นพม่า น่าเบื่อยิ่งแล้ว ให้เราเจ้าข้าทั้งหลาย หาทางสงบเย็น ให้รอดพ้นภัยอันตราย จากความทุกข์ เกิด แก่ เจ็บ ตาย หายหมดสิ้นทุกภพชาติ สู่สตินิพพาน อันไม่ได้เกิด ได้ตาย และยังนำพาเรื่องความทุกข์สิ้นสุดเสียอย่างภพชาติ ผี คน คนดีเราทั้งหลาย ก็เพราะไม่เห็นถึงธรรมะ สัจจะ เราท่านทั้งหลายถึงได้เวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสาร ไม่มีที่สิ้นสุดดังนี้แล เป็นที่น่ากลัวยิ่งในโลกนี้ ให้มีใจตื่นกลัว ความทุกข์ในวัฏสงสาร อันว่าเราพระครูบาพ่อบุญชุ่ม ได้มาภาวนารูปเดียวในถ้ำนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นคนเห็นแก่ตัว เราก็ไปปฏิบัติองค์เดียวอยู่ทุกเวลา ได้เมตตา กรุณา แก่สรรพสัตว์ ผี คนทั้งหลาย มีใจดีเมตตาทุกวันยาม เราก็มีน้ำใจดี มีศรัทธา เจตนาที่ยิ่งใหญ่ ให้เป็นพรดี แก่คน ผี สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดังนั้นให้คนทั้งหลาย ให้รู้ถึงธรรมะ สัจจะ และเรื่องภาวนาสอนใจ หลายสิ่งหลายอย่าง อันมีธาตุใจเมตตายิ่ง ในสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราพระครูบาพ่อก็เขียนธรรมสอนใจไว้หลายเล่ม ประมาณ 18-19 เล่ม อีกทั้งได้วาดรูป พระพุทธเจ้าและเจดีย์เพื่อที่จะได้นำมอบให้ศรัทธาทั้งหลาย มี100 กว่ารูป อันใดที่จะเป็นบารมี เข้าถึงซึ่งพระนิพพานนั้น ขอให้เป็นพุทธานุสติ มีใจเคารพเชื่อถือในข้อสั่งสอนของพระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้นั้น ให้พากันจำไว้ดีๆ อย่าหลงลืม จนกว่าวันตาย ต่อถึงพระนิพพานแล ให้พากันเว้นจากการทำบาปทั้งปวงเลือกทำแต่สิ่งที่ดีมีกุศลทุกคราวยามให้พาไปพัฒนาจิตใจให้ขาวสะอาดอยู่ตลอดห่างไกลจากใจโลภะโทสะโมหะ ตัณหามานะทิฏฐิ อวิชชาอุปทานทั้งหลายนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ดังนี้แล ในโลกนี้ไม่มีใครผู้ใดจะเมตตากรุณาเราทั้งหลายเหมือนดังพระพุทธเจ้านี้ไม่มีอีกแล้วให้พากันเคารพเลื่อมใส นับถือไหว้สาคารวะบูชาอยู่ทุกคืนวันอันว่าบุญคุณพระพุทธนี้ยิ่งใหญ่กว่าแผ่นดินยิ่งใหญ่กว่ามหาสมุทรพระคุณยิ่งใหญ่กว่าภูเขาไม่มีอะไรมาเปรียบได้ อีกทั้งบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งห้ามีพระคุณยิ่งให้พากันกราบไหว้บูชาอยู่ตลอดทุกคืนวันเราท่านทั้งหลายมีบุญกุศลยิ่งใหญ่นักที่ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าโคดมนั้นไม่ง่ายเลยเพราะเหตุอย่าได้เกิดมาเสียเปล่ากินข้าวเสียเปล่าตายไปเสียเปล่าให้มีความยินดีที่ได้เกิดมาชาตินี้ให้มีใจกล้าหาญเรื่องสร้างความดีมีบุญกุศลมีทุกวันยามปฏิบัติทานศีลภาวนาศีลสมาธิปัญญาธรรมภาวนาสัมมาทิฏฐิ วิปัสสนามหาสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรมทั้งหลายให้พิจารณาเห็นถึงรูปนามขันธ์ห้าอายตนะธาตุปฏิจจสมุปทามีทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคให้รู้เห็นในนิพพานอมตะธาตุนี้เมื่อเรายังไม่ตายนี้แลให้เห็นรูปนามเป็นรู้อนิจจังทุกขังอนัตตาไม่เป็นแก่นสารในรูปนามสังขารนี้แล เป็นที่น่าสังเวชยิ่งแล้วเกิดมาแล้วก็เฒ่าแก่ชราและตายอย่าอยู่ให้เปล่าประโยชน์ อันว่าเวลามีคุณค่ายิ่งนั้นให้รีบทำความดีมีกุศลไว้เยอะๆอย่าให้มีเรื่องเศร้าหมองอันใดมีอยู่ในใจเราให้เอาทานเป็นเสบียงข้ามพ้นวัฏสงสารให้เอาศีลเป็นเรือแก้วเรือทองขี่ข้ามวัฏสงสารให้เอาปัญญาดาบแก้วมณีตัดขาดเสียซึ่งตัณหาอวิชชาอุปทานในวัฏสงสารหลวงนี้ให้เอาทานเป็นเสาหลักให้เอาศีลเป็นฝาเกราะป้องกันภาวนาให้ถึงนิพพาน คนไม่ฟังธรรมะเหมือนคนตาบอด หาเรื่องทุกข์เดือดร้อนใส่ตัว ไม่มีความละอายต่อบาปอกุศล คนดีมีปัญญา หาสัจธรรม หาทางสงบเย็นเป็นที่พึ่ง อันว่าผู้อยู่กับธรรมะ อยู่ตามศีล ปฏิบัติตามธรรม จะไม่ได้พบได้เจอเหตุแห่งทุกข์แล หากไม่มีโลภ โกรธ หลง ใจเราก็ใกล้ถึงเวียงคำมหานิพพานแล หากไม่ปฏิบัติรู้ก็เป็นภัย หากปฏิบัติรู้ได้ ทางสงบเย็น หากไม่ปฏิบัติรู้ก็ได้เวียนว่ายเกิดในวัฏสงสารสืบต่อไป รูปนามเป็นรู้ เอาสติพิจารณาดู เอาพระนิพพานเป็นที่ตั้ง รูปนามเป็นรู้ เอาตัณหากิเลส หาย ก็ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก ความไม่ดีมีที่ใจ ความหมดใสมีที่รู้ มีที่สติปัญญา รูปนามสังขารเกิดดับไป หากไม่พิจารณาให้รู้ก็เสียเปล่า หากเราพิจารณาได้ก็มีคุณค่า วันเวลาข้ามพ้น ใกล้ถึงความตายมาทุกขณะ เมื่อยังไม่เฒ่าแก่นี้ ให้ทำความดีไว้เยอะๆ เมื่อยังไม่เจ็บนี้ ให้ทำความดีไว้เยอะๆ เมื่อยังไม่ตายนี้ ให้รีบทำความดีไว้เยอะๆ อย่ารักษาความโลภหมั่นให้ทาน อย่ารักษาความโกรธ ให้รักษาศีล มีจิตเมตตา กรุณา อย่ารักษาความหลงให้หมั่นภาวนาวิปัสสนา นิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าเรามีใจศรัทธา นิพพานอยู่ไม่ไกล ถ้าเรามีใจวิริยะ มีสติปัญญา พิจารณารูปนามสังขารให้รู้ ก็จะถึงซึ่งนิพพาน บุคคลใดไม่เห็นธรรม บุคคลนั้นไม่เห็นพระพุทธเจ้า บุคคลใดเห็นธรรม บุคคลนั้นเห็นพระพุทธเจ้า อันเรื่องประมาทหลงลืมตัว เป็นทางตาย บุคคลที่ไม่ประมาทหลงลืมตัว ก็รอดพ้นจากภัยอันตราย ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ย่อมไม่หลงลืมสติทุกเมื่อแล ธรรมทั้งหลายรวมกัน คือสติเท่านั้น วันเวลาผ่านไปไวมาก ไวยิ่งกว่าสายน้ำไหล ไม่มีวันหวนกลับคืน อายุเราก็แก่ขึ้นทุกคืนวัน อีกไม่นานก็ถึงวันตายแล้ว สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมาในโลกนี้ มีความตายเป็นที่สุดเหมือนกันทุกคน สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมามีความทุกข์เหมือนกันทั้งสิ้น ด้วยเหตุนี้อย่าเพิ่งปล่อยเวลาให้ข้ามพ้นไปเสียเปล่า ให้พากันสร้างความดี มีกุศลไว้เยอะๆ อย่าให้มีเรื่องทุกข์เดือดร้อนอันใด ให้พากันรีบปฏิบัติ ทาน ศีล ภาวนา หาธรรมะทางสงบเย็นของใครของมัน ในโลกนี้ที่จะเป็นที่พึ่งพิงของเราได้เหมือนดังพระรัตนตรัยและบุญกุศลที่เราได้ทำไว้เท่านั้นจะได้นำพาเราข้ามพ้นวัฏสงสารไปถึงพระนิพพานคนดีมีศีลธรรมจะได้พบเจอทางสงบเย็นดังนี้แล เรื่องทุกข์ก็หนีหากเรามีใจนับถือพระรัตนตรัยใจดีด้วยการทานสติมีด้วยการรักษาศีลสมาธิตัดขาดเสียซึ่งตัณหาปฏิบัติให้ปฏิบัติจริงหากปฏิบัติไม่จริงก็ไกลทางพระนิพพานพระนิพพานอยู่ไม่ไกลหากใจเราตัดขาดอุปทาน วันเวลาข้ามพ้นไปไวกว่าน้ำโขงบัดนี้เต็ม2 ปีแล้ว อีกไม่นานก็จะถึง3 ปีเต็มเราพระครูบาพ่อบุญชุ่มได้ปฏิบัติตามสติปัฏฐานอยู่ทุกคืนวันเบากายเบาใจไม่มีเรื่องเศร้าหมองอันใด สงบร่มเย็นกิเลสหายเป็นไปในทางพระนิพพานเราหาธรรมะมาตั้งแต่อายุ10 ปีเดี๋ยวนี้อายุก็แก่มากแล้วถึงจะไปเห็นธรรมะสภาวะดีธรรมสัจจะมีในรูปนามขันธ์นี้เองมีใจเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายสร้างบารมีให้เต็มถ้วนในชาติขออธิษฐานเป็นเจ้าเรือสำเภาทองนำสรรพสัตว์ทั้งหลายข้ามพ้นวัฏสงสารอันเกิดตายให้ถึงเวียงสตินิพพานแล พระครูบาพ่อบุญชุ่มญาณสังวโร อารันวาสีภิกขุ แปลเรียบเรียงโดยพระครูสมุนทีเทพจิรวทันโน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์และขอขอบพระคุณขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังได้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรมขอขอบพระคุณค่ะ